มา
ลอยบ่อเห็นเลยนะครับกล้องจับมามุมนี้ครับ ถีบทักทายไปก่อน
ว่ากัน
วัชรพลครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ความหนักความแรงเดี๋ยวสืบกันดูบนเวทีครับวันนี้
ยกแรกครับก็ เพิ่งเริ่มแล้วครับค่อยๆขยับแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปก่อนครับ วัดระยะเช็คความเร็ววัดความหนักความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ก่อนครับเพื่อที่จะประเมินผลแล้วก็วางแผนการชกในยกต่อๆไปครับ นี่เป็นเกมยกแรกครับออกมายืน จ้องๆกันครับแย่มาซ้ายไปครับทางด้านของแหลมโพ ได้ช่วงครับ
แหลม แหลมโพนี่ก็ประเภทรูปร่างดีนะครับฝีมือนี้ไม่สนนะครับประเภทชนในอย่างเดียวปล้ำในนะครับ ส่วนทางด้านวัชรพลนั้นเตะต่อยรุนแรงอาวุธแรงทุกลูกนะครับแต่วงในเนี่ยดูว่าจะเสียเปรียบทางด้านของแหลมโพครับ แล้วก็ขยับเข้าไปนะครับแหลมโพ รูปร่างได้เปรียบนะครับก็พยายามเบียดนะครับตั้งแต่ยกแรกเลยเพราะว่าไฟต์ก่อนนั้นก็โอ้โหดูว่าตั้งแต่แพ้ลงมานี่ดูว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตนะ
อืม ก็วันนั้นก็โอ้เป็นประเด็นเป็นกระแสดราม่า แต่ผ่านมาแล้วครับวันนี้มาเริ่มต้นใหม่ครับมาจังหวะเมื่อสักครู่นี้นี่ทีมทางด้านของวัชรพลกระเด็นเลยครับ
แม่ใส่กางเกงของชนะเลิศมานะครับวัชรพลครับ เปลี่ยนจากกางเกงเป็นขอความสูงมาแทนได้ไหมครับสักสามเซน
มี ก็น่าจะมีความหมายแล้วครับชนะเลิศก็คงจะเล็งไปที่ผลการแข่งขันแล้วครับ
ครับ อืม
ทางของวัชรพล ก็มากันชุดใหญ่ครับทีมงานมีนาโยธินครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ๊หนูน้าเฮงนะครับแล้วก็พี่อุดรด้วย ยกแรกครับ ทดสอบออกอาวุธกันแบบเจ็บๆครับทักทายกันไปก่อนครับเนี่ยครับเตะขวาพับนอกครับทางด้านของแหลมโพ
คนเคยเจอกันมาครับก็ทักทายกันแบบนี้ครับ เพื่อจะให้เกมไม่จืดเลยครับถีบเอาไว้ก่อนครับทำลายจังหวะทำลายสมาธิของวัชรพลครับ
ดูว่าวัชรพลนี่จะเสียเปรียบรูปร่างนะครับแล้วก็ไม่ยอมปะทะนะครับวันนี้จะเล่นวงนอก มีออกแข้งต่อยหมัดนะครับสลับเอาไว้โอ้โหแต่แหลมโพนี่เรียกว่าเดินเบียดเลยนะครับยาวใหญ่ครับออกแข้งซ้ายแล้วนี่ยังไม่ได้ปล้ำในนะถ้าปล้ำในนี่เชื่อว่าเกมจะเดือดกว่านี้แน่นอนครับ
เดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับนี่เป็นยกแรกครับทางด้านของแหลมโพนี่ดูทรงและเกมนี้นี่คาใจมานานแล้วครับ วันนี้นี่น่าจะ เต็มแม็กซ์แล้วครับเพื่อที่จะถอนแค้นเอาคืนให้ได้คำตอบอยู่ที่วัชรพลแล้วครับวันนี้จะชกในเกมไหนครับ
มาสักครู่เห็นเตะตีนหน้าแล้วยาวเลยครับโอ้ของยาวเหลือเกินครับ แหลมโพ
อืมแข้งซ้ายแลกกับหมัดครับ
ออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับ
ก็ยังไม่มีใครเดินครับยังไม่มีใครถอยแบบชัดเจนครับ ไม่รีบไม่ร้อนเลยครับยกแรกหมดยกครับพักยกให้น้ำกันก่อน
เบียดแล้วเบียดแล้ว ครับมาดูกันในยกที่สองนะครับยกนี้ดูว่าทางด้านของวัชรพล ไม่หนีนะครับไม่ถอยนะครับขยับเข้าหา เป็นทางแหลมโพนะครับที่ตั้งรับนะครับยกนี้ไม่เดินเหมือนกันนี่แหละครับแข้งขวาทักทายมาแล้วนะครับ
แหลมโพถีบสกัดคืนไปครับ แฟนมวยถามมาทางเพจวันนี้จะไปเก้านะครับผู้ต่อไปนะครับผู้ต่อไปเพชรศิลาวออุรชาเจอกับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยปืนกล ต่อสุรัตน์นะครับเจอกับยอดพจน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับ ปิดท้ายที่วิวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับน้องพีหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ บนเวทีครับบนยกที่สองครับเริ่มที่จะออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วครับยกนี้
ดูว่าทั้งคู่นี่ปักหลักแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีใครถอยนะครับชิงจังหวะออกแข้งกัน ในขณะที่ แหลมโพสูงยาวกว่า เอาละครับมวยขวากับมวยขวานะครับชิงกันออกครับดูว่าวัชรพลเองก็ไม่รีบร้อนนะครับนี่แหละครับขยับเข้าไปหา แล้วก็มีแข้งขวาแล้วก็หมัดเนี่ยถือว่าอันตรายครับสำหรับวัชรพล
แหลมโพครับขยับเปิดเกมเดินครับ ก็ยังไม่เดินเต็มที่ครับยกนี้นี่เน้นตั้งรับแล้วครับแหลมโพวัชรพลเองก็เหมือนจะเดินครับแต่ว่ายังเดินไม่จริงครับยกนี้
ดูว่าทั้งคู่นี่ออกจากชิงจังหวะแรกกันเป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งแข้งทั้งหมัด แหลมโพเองเนี่ยพาดานี่เดินเบียดเดินชนอย่างเดียวนะครับปล้ำในในนี่ดูว่าได้เปรียบเลยเอาละครับแต่ตอนนี้วงนอกก็ไม่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าออกแข้งซ้ายสวยๆไปหลายดอกนะครับ
ก็เน้นชิงจังหวะครับใช้ความเร็วครับเล่นงานครับแข้งขวาของวัชรพลครับติดบัง แหลมโพแข้งขวาครับติดแขนครับจังหวะนี้ ค่อนข้างทันกันครับอาวุธมวยครับความรวดเร็วแล้วก็การป้องกันตัวจังหวะนี้ถีบครับแม่ วัชรพลเตะล่างเอาคืนเลยครับ <laughs> ถือว่าเอาคืนได้สะใจครับจังหวะเมื่อสักครู่แหลมโพขึ้นมาครับ ไม่เจ็บแล้วครับแต่ว่ามันเขินนิดๆครับลูกเมื่อสักครู่นี้ พยายามจะทิ่มหมัดเอาคืนครับ ก็ยังไม่มีใครเดินครับ จดจดจ้องจ้องครับ นี่ครับแหมจังหวะใกล้เคียงกันมากครับดูในครับประกบในแล้วเป็นยังไงครับแหลมโพนี่ยาวกว่าชัดเจนครับแต่ว่ายังไม่เร่งยังไม่เริ่มเกมวงในครับ ล็อกกันไว้เฉยๆตั้งไว้เฉยๆก่อนครับดูความแข็งแกร่งกันก่อน เอาละครับแหลมโพขยับเหมือนจะเดินครับดีดซ้ายแข้งหน้าครับแหมขึ้นบนเลยครับ วัชรพลฮุกซ้ายไม่โดนครับแหม
เอาละครับก็มาดูกันนะครับ ทางด้านของแหลมโพ จะเดินเมื่อไหร่นะครับเอาละครับโดนเตะเจาะยางเข้าไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับ ยกนี้ดูว่า ในช่วงพักยกนะครับทางทีมงานของมีนาโยธินนี่บอกให้เดินเบียดให้เร็วนะครับออกแข้งต่อยหมัดเลยนะครับอย่าไปรอช้า เอาละครับแหลมโพ ตอนนี้ออกมาชกตั้งรับโอ้ยโดนศอกไปด้วยครับมีบวกคืนครับมาแล้วครับตอนนี้พยายามจะปล้ำในตีไม่ได้นี่ต้องแยกนะครับออกอาวุธไม่ชัดเจนนี่ต้องแยกก่อนครับ
วัชรพลนี่เริ่มเปิดเกมแล้วครับยกนี้อย่างที่บรีบอกครับช่วงพักยกนี้ทีมงานสั่งให้เดินครับเอาละครับเตะ เน้นฐานล่างก่อนแล้วครับทางด้านของวัชรพลครับเพราะว่าเขาเองก็มีหมัดเหมือนกันครับเตะให้พะวงแล้วครับดูครับหมัดเริ่มมาแล้วครับขณะที่แหลมโพเองนี่ยังคงแบบชกแบบรัดกุมอยู่ครับดูครับไม่ผลีผลามเลยครับถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับ ถีบ ตีนหน้าครับติดเบรกเอาไว้ครับวัชรพลขยับถีบขึ้นไป พยายามหาจังหวะครับดูครับอุ้ยโดนแข้งซ้ายหน้าของแหลมโพครับพยายามเตะเจาะยางคืนครับเอาแล้วครับ คนละทีครับ
ซ้ายหน้าทำงานได้ดีนะครับแหลมโพแต่ว่ามาโดนเตะเจาะยางนี่ถึงกับสะดุ้งเหมือนกันเอาละครับตอนนี้ต้องเบียดแล้วนะครับรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่เดี๋ยวโดนเจาะยางอีกแน่นะครับทางทีมงานของมีนาโยธินนี่ก็ชี้นะครับว่าเจาะยางอย่างเดียวนะครับเอาละครับตอนนี้ถือว่าจะมีตำหนิหรือเปล่าครับแหลมโพ
นอกกับในนะครับอีกคนวงนอกหนักแรงครับ ส่วนอีกคนวงในนี่แหลมเฟี้ยวครับแทงกันแล้วเอาแข้งขวาครับติดบังอยู่
ดูครับซ้ายมาครับแหลมโพ วัชรพลครับฮุกซ้ายตามด้วยแข้งขวาแหลมโพโต้ขวาคืนครับ ไม่ยอมกันแล้วครับ แม่เกมคู่นี้ยกสามแล้วก็ยังไม่มีใครเดินแบบชัดเจนเลยนะครับ เกมนี้เป็นการชิงจังหวะกันซะเป็นส่วนใหญ่เอาละครับในมาดูครับ แดงตีซ้ายไปทีครับวัชรพลโต้คืน มีการไล่แขนกดแขนครับเอาละครับขึ้นคอได้ ตีซ้ายแปะไปทีครับทางด้านของแหลมโพ
ดูว่าทางด้านของวัชรพลเองวันนี้ก็มาดีนะครับวงในมีไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมนะครับเรียกว่ามาทุกรูปแบบเหมือนกันเอาละครับนี่แหละครับแข้งขวา แหลมโพนะครับพยายามจะสาดแข้งซ้ายโต้คืนสวยๆตอนนี้มาครับโอ้โหแทงลูกนี้
โอ้โหแทงขวา โอ้โหแทงแรงมากครับเมื่อสักครู่เอาแล้วครับจับในได้ครับคืนคอได้เด้งตีขวาไปทีครับ ล็อกได้แม่ทางด้านของวัชรพลนี่ก็พยายามจะแทงโต้ครับแต่ว่าวัชรเออทางด้านของแหลมโพนี่ขึ้นคอแล้วบินตีได้สวยครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
พอปล้ำในนี่ดูได้เปรียบเห็นเลยนะครับแหลมโพเพราะว่าอยู่วงนอกนี่มีสิทธิ์โดนหมัดโอ้ยเอาละครับมานะครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าอาชีพนะครับเริ่มทำงานแล้วครับตอนนี้
คำถามเกิดแล้วครับแบบนี้ครับนอกกับในคุณชอบใครครับ ค่อยๆเดินเข้ามาครับ แหลมโพ ออกไม่ออกออกไม่ออกแข้งซ้ายจับได้วู้แล้วดูศอกครับศอกงัดงัดอีกแล้ว
โอ้ ยศอกซ้ายหมดยกก่อนครับ สัญญาณความเดือดมาแล้วครับพักครู่เดียวครับ
เหลือเกินเลยครับเซียนมวยชื่อดังอยู่ตรงนี้หมดนะครับทั้งชายมินบุรีมีแน่สิทธิ์เสยครับหนุ่มมังกดีหนุ่มเดินสายครับอีกหลายๆท่านด้วยกันครับหนึ่งนาฬิกาด้วยบนเวทีกันต่อครับ
เอาละครับยกนี้ไม่ห่างนะครับออกมาเดินเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับทางด้านของแหลมโพพยายามสาดแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่านะครับในขณะที่วัชรพลไม่ยอมปะทะวงในด้วยนะครับนี่นะครับอาศัยหลักเหลี่ยมมีหมัดมีแข้งนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เริ่มปั้มได้แล้วนะครับตีเอาละครับนี่นะครับพยายามไล่แขนสู้ไม่ยอมนะครับวันนี้ทางด้านของวัชรพล
โอ้โหดูครับตอนนั้นของแหลมโพนี่ล็อกเหนียวเหลือเกินครับแหมมันเข้าตำราที่ว่ากันว่าเกาะติดคิดตังหรือเปล่าครับวงในนี่ดูดีครับทางด้านของแหลมโพครับแต่ว่าวงนอกนี่วัชรพลนี่ก็ได้โชว์เหมือนกันครับดูครับแข้งซ้ายจังหวะทีบ เบียดติดครับจังหวะล็อกวัชรพลพยายามจะขวางหน้าแต่ว่าแหลมโพดูครับ ไม่สนครับล็อกเหนียวเลยครับบังลี
เอาละครับวงในนี่ปล้ำได้ทำได้ดีครับโอ้โหแต่มาโดนลูกนี้นะครับวัชรพลนะครับบิดเหลี่ยมล้มไปอีกต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วครับแทบจะวิ่งชนเลยนะครับทางด้านของแหลมโพ
หายใจลดต้นคอแล้วครับแหลมโพครับตีเข่าซ้าย ยังไงต่อครับบิดไปบิดมายังลำบากอยู่ครับได้ไม่ได้ครับอุ้ยเสียบมาตามเสียงเชียร์โอ้โดนสับศอกครับ
ไม่เดินแล้วครับทางของแหลมโพครับวิ่งเลยครับขยับทีมนำเข้าไปจะคว้าในครับเอาครับเกี่ยวได้ ขึ้นคอได้ไหมครับเป้าหมายของแหลมโพขึ้นคอได้แล้วครับ วัชรพลพยายามจะสอดในสู้วงในครับดูครับพยายามจะสอดแขนสู้แต่ว่าดูครับล็อกเหนียวเหลือเกินครับแหลมโพ
วันนี้มาดีนะครับดูว่าวัชรพลเองก็มาดีนะครับวงในนี่มีไล่แขนแล้วก็สู้นะครับไม่ยอมเอาละครับแต่ตอนนี้เครื่องเริ่มติดเต็มสูบโอ้โหมาโดนหักล้มไปอีกครับลูกนี้
นี่ แม่ทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับต้องชมวัชรพลครับ แม่เหลี่ยมมวยนี่ไม่ธรรมดาแล้วครับสองจังหวะสำคัญในยกนี้ทำให้เห็นแล้วครับ
แต่นิ่งไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มติดแล้วครับทางด้านแหลมโพตีเป็นการใหญ่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีนะครับตอนนี้มาแล้วครับต้องพยายามเร่งนะครับเดินให้ติดให้เร็วนะครับ
ต้องดูสายไฟให้ดีครับทางด้านของวัชรพลครับอย่าเผลอไปเหยียบสายไฟครับน้องเอกไม่งั้นได้ช็อตได้นะครับ
เอาละครับล็อกได้ตีไปเรื่อยครับเข้าไม่เข้าก็ตีไปเรื่อยแล้วตอนนี้ทางด้านของแหลมโพแล้วพอตีได้นี่เสียงเชียร์มาแล้วเขาล็อกเหนียวดูลูกล็อกนี่โอ้โหลูกนี้โอ้โหสองสามดอกนี่ทำได้ดีเหลือเกินครับ
โอ้โห แม่ล็อกในนี่ดูเหลือเกินครับแหลมโพแต่ว่าวัชรพลเองดูครับยังอยู่ในเกมครับ ชกตามเกมตามแผนที่เทรนเนอร์สตาฟได้วางไว้ครับในช่วงพักยกครับดูครับ วงในนี่พยายามไล่แขนแทงสู้ครับวงนอกนี่คุมเกมเอาไว้ครับ
โอ้โหสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นะครับวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับคู่นี้เพราะว่าแหลมโพนี่เริ่มเดินเบียดเดินชนแล้วก็เกาะติดนี่นะครับวงในทำได้ดีโอ้โหแต่ว่าวัชรพลเองก็พยายามโต้สวยๆเหมือนกัน
โอ้โหสุดจริงๆครับมวยมันวันศุกร์วันนี้ครับพักกันก่อนครู่เดียวครับ
มาดูกันนะครับว่าทางด้านของแหลมโพนี่จะสปีดแซงได้หรือเปล่าครับยกนี้
แต่ว่ายกสี่นี่แรงขึ้นมาเหลือเกินนะครับแหลมโพครับ ยังเหลือโค้งสุดท้ายครับอย่างที่พี่อาลีบอกนะครับว่าความได้เปรียบยังอยู่ที่มุมแดงครับชิงดำแล้วครับแต่ว่าต้องชิงทำด้วยครับในวงในเดินติดต่อครับ หายใจรดต้นคอเข้าไปครับแหลมโพครับ
ดูครับพยายามเร่งครับวางแข้งซ้ายตีหน้าเปิดทางครับแล้วก็จับในได้อีกแล้วครับทางด้านของแหลมโพ ทางด้านของวัชรพลนี่พยายามจะขวางหน้าพยายามจะสอดในทำทุกวิถีทางครับโต้ไว้ก่อนครับอ้าวหักลงไม่ลงลงไม่ลงไม่ลงครับ <laughs> ถ้าลงนี่เป็นเรื่องแล้วครับแบบนี้ครับ
เอาละครับสถานการณ์แรงขึ้นตามลำดับครับแหลมโพพยายามจะเบียดปล้ำในเวลาจับได้นี่โอ้โหในเวทีนี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยครับแต่ว่าดูของวัชรพลเองก็มีลูกโต้คืนสวยๆมาแล้วตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับแหลมโพ
มาจังหวะนี้ครับชุดนี้ครับเด้งตีได้ชุดครับทางด้านของแหลมโพ ไม่หยุดครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับแหลมโพพยายามเร่งครับไม่สนแล้วครับ สถานการณ์บนล็อกจะเป็นยังไงไม่รู้ครับแหลมโพนี่เร่งเข้าไปครับวัชรพลนี่ก็พยายาม ไล่แขนพยายามแหมตั้งสู้ครับ
เอาละครับชุดนี้ทำได้สวยนะครับทางด้านของแหลมโพพอล็อกได้นี่ล็อกคีบสวยแล้วก็แทงไปเรื่อยครับเอาละครับเบียดไปเรื่อยตอนนี้ไม่สนแล้ววิ่งเข้าใส่แล้วโอ้โหมาเลยครับนี่ครับเริ่มทำได้ตีไปเรื่อยเอาวัชรพลจะนิ่งจะหยุดไม่ได้ตอนนี้มาแล้วเสียงเชียร์ก็หึมเวทีแล้วครับ
เอาละครับล็อกแล้วลากมาครับลากมาไปที่มุมตัวเองครับโชว์ผลงานให้พี่เลี้ยงทีมงานได้ดูครับทางด้านของแหลมโพครับ
ทันไม่ทันครับเริ่มจะตื้นขึ้นมาแล้วนะครับแหลมโพครับทันไม่ทันครับเร็วๆหน่อยครับเอาต่อยลำตัวก่อนแทงไม่ถึงเอาเดินเข้าไปครับได้ไม่ได้บิดมาโดนแทงซะเองครับ
แม่
เอาละครับตอนนี้โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆครับอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายโอ้โหแหลมโพเด้งชุดนี้สวยครับสถานการณ์ตอนนี้ในเวทีนี่วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับ
โอ้ต้องดูแล้วครับคนหนึ่งได้ทรงอีกคนหนึ่งนี้ได้ขยันได้อาวุธแล้วครับมาดูครับวัดใจกรรมการแล้วครับแบบนี้แหลมโพเดินเข้าไปครับเสียบต่อเนื่องครับไม่สนแล้วครับดูครับ ล็อกได้ไม่ได้ขึ้นคอได้ไม่ได้ไม่สนครับตีอย่างเดียวครับดูครับวัชรพลจะแก้ยังไงนี่ครับก็มีโต้มีเถียงครับคุมรูปคุมทรงมวยเอาไว้ครับทางด้านของวัชรพล
โอ้โหเบียด
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมพอหรือเปล่าครับเอาอีกไหมครับชุดนี้เอาอีกไหมโอ้โหพอแล้ว
เบียด
อ้าวแล้วครับโอ้โหแบบนี้เหนื่อยใจกรรมการครับ
ครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับดูว่าทางด้านของแหลมโพนี้ได้ลูกเดินลูกขยันนะครับในขณะที่วัชรพลก็ได้หลักเหลี่ยมนะครับคอยสาดแข้งคอยโต้แต่ว่าสี่ยกสี่ยกห้านี่โอ้โหแหลมโพดูว่าจะ ขยันเหลือเกินครับ
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้โหคู่นี้นี่ มั่นใจว่าต้องมีคาใจแล้วครับไม่ใครก็ใครแล้วครับ ภาคต่อไปนี่มีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะได้เจอกันอีกครับ
โอ้โหแซงได้ครับ
โอ้โห สุดๆครับ
นี่แหละครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายเบียดแซงจนได้ครับแหลมโพอาศัยความขยันนี่แหละครับโอ้โหแล้วก็ประสบผลสำเร็จจนได้ต้องมีภาคสามแน่ครับสำหรับคู่นี้